เก็บเองใครบ้างอย่านึกเก็บทุกวันที่8กัดฟันใส่ได้ใส่ได้ใช่ไหมแต่พอมีการตัดแบบนี้มันก็เป็นตัวช่วย เคยได้ยิน DCA ไหมพี่ DCA
ได้ยินครับ
DCA นี่อยู่ไหนแถวแถวเพชรบุรีตัดใหม่
อืม นั่นมัน RCA จ้ะเอ้ยไม่ใช่
อ๋อ RCA เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
DCA
ครับ
เราคุย DCA คืออะไร
อืม
DCA คือการออมหรือการลงทุนแบบต่อเนื่องสม่ำเสมอ
เออเพื่อนผมถามมาเยอะเลย DCA
นะ
DCA DCA อะไรวะเออ
ก็คือ DCA เนี่ยเป็นอย่างนี้ คือปกติถ้าเราลงทุนในหุ้นหรือในกองทุนอะไรก็ตามนะ
อืม
เราก็รอจังหวะ หรือราคาลงจังหวะดีซื้อหรือมันกำลังจะไปเราไปซื้อใช่ไหม
อืม
ทีนี้พอลงแบบนั้นมันก็เลยกลายเป็นมันไม่แน่นอนอะบางเดือนเราก็เลยไม่ได้ลงบางปีก็ไม่ได้ลงใช่ไหม
เออ
งั้นบางคนที่ต้องการจะเก็บเงินให้มีเป้าหมาย เก็บอย่างมีเป้าหมายในอนาคตก็จะเลือกใช้แบบ DCA
อืม
เช่น กองทุนรวมก็ตั้งค่าเป็น DCA ให้ตัดเดือนละ 2,000 พอถึงเวลาปั๊บ เราตั้งค่าไปวันที่15 15ปั๊บก็ตัดเลย 2,000 2,000 ไม่สนว่าวันนั้น จะเป็นราคา NAV มันจะขึ้นจะลงนะ
อืม
ลงสม่ำเสมอแต่ว่าแบบนี้จะทำต่อเนื่องระยะยาวถ้าต่อเนื่องระยะยาวโดยค่าเฉลี่ยก็ออกมาผลตอบแทนก็ดีนะ
เหมือนผ่อนบ้านผ่อนรถเลย
คล้ายๆประมาณนั้นเพียงแต่ว่ามันทำเพื่ออะไร ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเดือนนี้ลืมลงไม่ลืมลงไง
ครับ
มีบางคนก็ DCA หุ้น DCA หุ้นก็จะต่างกับซื้อหุ้นปกติทั่วไป
อืม
ถ้าพี่นิกซื้อหุ้นปกติทั่วไปมันกับ เขามีกฎว่าขั้นต่ำ100หุ้น
อืมแค่นั้นเอง
ถูกไหม แต่ DCA เนี่ยก็คือไม่เป็นไรถ้าลงสมมติเดือนละ 5,000 เศษมันจะออกมาเป็นเศษไม่เป็น100หุ้นก็ได้ อาจจะเป็นหารได้287หุ้นไม่เป็นไรก็สะสมไปเรื่อยสะสมไปเรื่อย
อ่า
ใช่ไหมทีนี้จังหวะการซื้อไม่สนว่าจะถูกหรือแพงขอให้ได้ลงไปเรื่อยๆเพื่อเป็นเงินเก็บของตัวเองไง ระยะยาวที่ผ่านมาถ้าตลาดหุ้นเป็นขาขึ้น DCA หุ้นก็โอเคนะผลตอบแทนก็พอใช้ได้นะ
แต่เสี่ยงนะหุ้นอ่ะ
แต่แล้วแต่ว่าบางคนก็คือ หมายว่าเลือกหุ้นไปหนึ่งตัวว่าตัวนี้ใช่กับ
อืม
DCA ไปเลยยาวๆไปเลยโอเคไหมบางคนก็
อืม
DCA ในการออมก็มีนะ DCA การออมนี่คนไม่เรียก DCA แต่จริงๆคุ้นๆกันมานานแล้ว
อืม
เช่นมันจะมีเงินฝากบางประเภทอะพี่นี่ ฝาก24เดือน
ประจำอะไรกันอ่า
เขาเรียกฝากประจำ24เดือนเช่นเดือนละ 2,000 2,000 ทุกเดือนถ้าลง 2,000 ก็ 2,000 นะ 5,000 ก็
อ่า
5,000 นะ
ครับ
ไอแบบนี้บัญชีได้ดอกเบี้ยพิเศษมากกว่าแบบทั่วไป
อืมอืม
แต่ต้องมีวินัยนะอย่าพลาดนะ พอพลาดมันจะกลับเป็นปกติมันจะไม่ได้สิทธิพิเศษไง
อืม
บางคนก็จะเป็นฝากไว้ให้ลูกพ่อแม่เอางั้นเริ่มบัญชีวันนี้เลยเก็บออมสำหรับลูกเดือนละ 2,000 2,000 2,000 ใช่ไหม
ครับ
วันนี้ลูกอายุสักตีว่า 4-5 ขวบถ้าเก็บเดือนละ 2,000 ไปเรื่อยๆ10 ปีมันเป็นกี่เดือนอะ
โอ้ย10 ปีก็ 120 เดือน
120 เดือน 120 เดือนว่าตอนนั้นพอลูกจะเข้ามาอะไรก็มีเงินทุน
อ่ะไปคูณกันนะครับ2,000คูณร้อย2,000คูณ120
นะนี่ยังไม่รวมดอกนะเฉพาะต้นไปแล้วเท่าไหร่ใช่ไหม
อืม
งั้น DCA ก็จะช่วยให้เราสามารถออมเงินถึงเป้าหมายได้มันไม่ มันทำให้เราลดปัญหาเรื่องวินัยไง
อืม
เก็บเองใครบ้างอย่านึกเก็บทุกวันที่8กัดฟันใส่ได้ใส่ได้ใช่ไหมแต่พอมีการตัดแบบนี้มันก็เป็นตัวช่วย
อืม
งั้น DCA ก็เป็นเสมือนหนึ่งมันเหมือนเป็น เป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสทางการเงินเห็นไหม
อือฮึ
คอยคุมให้เล่นตามโปรแกรมไปเรื่อยๆนะและนี่คือความหมายของว่า
อืม
DCA ครับ
อ่ะเพื่อนๆอยาก DCA ในรูปแบบไหนหรือว่าใคร DCA ไปแล้ว DCA ในอะไรก่อนจากกันบอกกันหน่อยบอกกันหน่อยนะครับ
มาเล่ากันฟังว่าเรา DCA ในอะไรไปบ้างนะครับแล้วผลเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันนะครับ
ใช่ครับ อืม
งั้นขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมนะครับถ้าดีก็เป็นไง
กดไลค์กดแชร์นะครับ
กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ